มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อนชี้เก๋งสีดำเฉี่ยว เสี่ย Z4 ก่อนชนค่ะ เพื่อนสนิทนะคะชี้ปม เก๋งสีดำเฉี่ยวเสี่ย Z4 ก่อนชน จากกรณีนายสุรภักดิ์ภูชัยแสงหรือว่าตุ้ม อายุ สี่สิบเก้า ปี ขับรถสปอร์ตยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น Z4 เสียหลักข้ามเกาะชนกับรถยนต์ยี่ห้อ Suzuki Swift นะคะทำให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ ล่าสุดนะคะนายกฤษณะเพื่อนสนิทของเสี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวดังอย่างอมรินทร์ทีวี ตั้งข้อสังเกตถึงรถเก๋งสีดำที่ขับคู่มากับรถเพื่อนแล้วก็ไปเฉี่ยวกับรถเพื่อนจนรถอาจจะเหินข้ามเลนหรือไม่นั้น เพราะว่าเก๋งดังกล่าวขับตีคู่มาก่อนไปหยุดดูเหตุการณ์ขณะที่รถเพื่อนเองเกิดเหตุแล้ว แล้วก็ขับเลยไป และในที่เกิดเหตุยังเจอชิ้นส่วนกันชนสีดำตกอยู่อีกด้วยค่ะ ขณะที่เพื่อนแซงซ้ายไปแล้วนั้น รถคันดังกล่าวอาจจะขับแข่ง ขับหายกันไปสองคัน คิดว่าคันนั้นอาจจะเกิดเฉี่ยวกัน ผิดวิสัยที่คนจอดแล้วก็ต้องลงมาช่วย แต่ขับหนีเหยียบเร็วเลย คิดว่าเกิดจากการขับแข่งกันทำให้กระทบกระทั่งเฉี่ยวชน จนรถเพื่อนเสียการทรงตัวหมุนไปอีกฝั่ง อยากให้ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเพชรบูรณ์ดูว่าเก๋งสีดำคันนี้ไปไหน และมีรถมีร่องรอยการชนหรือไม่ ขณะที่ล่าสุดนะคะตำรวจเผยผลจับความเร็ว บี เอ็ม ดับเบิลยู Z4 ก่อนถึงจุดเกิดเหตุนะคะ หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางนี้เผยคลิปกล้องวงจรปิดคลิปใหม่นะคะ บริเวณหน้าอบต.ห้วยโป่ง ห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้าร้อย เมตร พบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Z4 ขับตีคู่มากับเก๋งสีดำด้วยความเร็วสูง ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ